บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกา เวลานั้นเมื่อประชาชนมาชุมนุมกันมากขึ้น พระเยซูเจ้าตรัสว่า คนยุคนี้เป็นคนชั่วร้าย อยากเห็นเครื่องหมาย แต่จะไม่มีเครื่องหมายใดให้เห็น นอกจากเครื่องหมายของประกาศกโยนาห์เท่านั้น โยนาห์เป็นเครื่องหมายสำหรับชาวนินาเวฉันใด บุตรแห่งมนุษย์ก็จะเป็นเครื่องหมายสำหรับคนยุคนี้ฉันนั้น ในวันพิพากษา พระราชินีแห่งทิศใต้จะทรงลุกขึ้นและทรงกล่าวโทษคนยุคนี้ เพราะพระนางเสด็จมาจากสุดปลายแผ่นดิน เพื่อฟังพระปรีชาสุขุมของกษัตริย์ซาโลมอน แต่ที่นี่มีผู้ยิ่งใหญ่กว่ากษัตริย์ซาโลมอนอีก ในวันพิพากษา ชาวนินาเวจะลุกขึ้นและกล่าวโทษคนยุคนี้ เพราะชาวนินาเวได้กลับใจเมื่อได้ฟังคำเทศน์ของประกาศกโยนาห์ แต่ที่นี่มีผู้ยิ่งใหญ่กว่าโยนาห์อีก ข้อคิดจากพระวรสาร มีเวลาสำหรับเราเสมอ เพื่อให้เราเปลี่ยนแปลงตนเอง ในแต่ละวันมีเครื่องหมายที่แสดงออกถึงพระเมตตารักของพระเจ้าสำหรับเรา เราต้องมองเครื่องหมายแห่งกาลเวลา เพื่อเราจะเข้าใจตนเอง เพราะฉะนั้นจงไตร่ตรองชีวิตของตนเองเสมอ ในแต่ละช่วงของชีวิต เพื่อให้เราได้มีเวลาสำหรับการเปลี่ยนแปลงตนเอง เพื่อเป็นศิษย์ที่แท้จริงของพระคริสตเจ้า